สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bikevibe แหล่งรวมเรื่องราวสาย2ล้อสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ รถแต่งสุดโหดหรือข่าวสารในวงการบิ๊กไบค์ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณเป็นสาย2ล้อตัวจริงอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับอีกหนึ่งตัวแรงจากค่าย BMW Motorrad กับ BMW F900 GS Adventure 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ และบอกเลยว่าคันนี้ออกแบบมาสำหรับสายลุยตัวจริงสาย touring adventure ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลไปได้ทุกสภาพถนนทั้งทางเรียบ ทางฝุ่นทางโหดโหดคันนี้เอาอยู่หมดแน่นอน BMW F900 GS Adventure 2025 มากับดีไซน์ที่โหดกว่าเดิมน้ำหนักเบาลงแต่ฟีเจอร์แน่นกว่าเดิมตัวรถถูกออกแบบมาให้มีความดุดันและทรงพลังเน้นความเป็น adventure เต็มขั้นตั้งแต่ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ไฟ daylight ทรงตัว V พร้อมระบบ Cornering Light ที่ปรับมุมแสงตามองศาการเอียงรถช่วยให้ขับขี่กลางคืนหรือเข้าโค้งมืดๆได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นตัว fairing ด้านข้างถูกออกแบบใหม่ให้รับกับเส้นสายของตัวถังให้ความรู้สึกปราดเปรียวและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกันถังน้ำมันขนาดใหญ่ 23 ลิตรวิ่งไกลได้สบายๆ โดยไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยๆ เบาะนั่งแยก 2 ตอนดีไซน์ใหม่เน้นการขับขี่ระยะไกลนั่งสบายทั้งคนขี่และคนซ้อนแฮนด์บาร์อลูมิเนียมแบบปรับระดับได้พร้อมการ์ดแฮนด์ติดตั้งมาให้จากโรงงานและที่สำคัญล้อซี่ลวดแบบไร้ยางในขนาด 21 นิ้วด้านหน้า 17 นิ้วด้านหลังพร้อมยาง Dual Purpose จากโรงงานสายลุยตัวจริงต้องถูกใจแน่นอนมาดูในส่วนของขุมพลังกันบ้าง BMW F900 GS Adventure 2025 ใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 895 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำพละกำลังสูงสุด 105 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 93 นิวตันเมตรที่ 6,750 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ลดแรงกระชากตอน change เกียร์ลง และช่วยให้กดคลัตช์เบาลงเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทางฝุ่นหรือทางโหดๆได้ดียิ่งขึ้นระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down จากโชวะขนาด 43 มิลลิเมตร ระยะยุบ 230 มิลลิเมตร ปรับระดับได้เต็มระบบด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องทดแรงปรับค่า preload และ rebound ได้ระยะยุบ 215 มิลลิเมตร ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกคู่ขนาด 305 มิลลิเมตร คาลิเปอร์ 2 pot จาก Brembo ด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด 265 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ Brembo เช่นกันมาพร้อมระบบ ABS Pro แบบ Cornering ปรับโหมดได้ตามสถานการณ์ขับขี่ นอกจากนี้ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและระบบอิเล็กทรอนิกส์ระดับท็อปไม่ว่าจะเป็น Riding Mode 4 โหมดได้แก่ Rain Road Enduro และ Dynamic ให้ปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ ระบบเบรก ABS และ Traction Control ได้ตามลักษณะเส้นทางที่ต้องเจอระบบ Dynamic ESA ปรับความหนืดโช้คอัพไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งหน้าและหลังตามน้ำหนักบรรทุกและสภาพถนนช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและปลอดภัยมากขึ้นระบบ Hill Start Control ช่วยออกตัวบนทางลาดชันได้สบายๆ โดยไม่ต้องกลัวรถไหลหน้าจอแสดงผล TFT ขนาด 6.5 นิ้วเชื่อมต่อ BMW Motorrad Connectivity เชื่อมโทรศัพท์ฟังเพลงนำทางและแสดงผลโทรศัพท์ได้ครบครบพร้อมระบบ Cruise Control และ Hand Warmer หรือระบบอุ่นมือสำหรับขับขี่หน้าหนาวหรือเส้นทางอุณหภูมิต่ำๆที่สำคัญตัวรถยังติดตั้งชุด Crash Bar และการ์ดเครื่องยนต์มาให้จากโรงงานสายลุยไม่ต้องไปหาติดเพิ่มให้เสียเวลาอีกต่อไปสำหรับสีสันในปี 2025 นี้ BMW F900 GS Adventure จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีได้แก่สีขาว Light White กับสีดำ Black Storm Metallic ทั้ง 2 สีโดดเด่นด้วยกราฟิกใหม่และโลโก้ GS สุดเท่ที่ข้างถังน้ำมัน และราคาค่าตัวของ BMW F900 GS Adventure 2025 ในประเทศไทยเปิดตัวที่ 679,000 บาท ราคานี้รวมอุปกรณ์ตกแต่งและระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบจัดเต็มพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม BMW Motorrad ทั่วประเทศถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับบิ๊กไบค์สาย adventure ที่มาพร้อมสมรรถนะระดับท็อป เทคโนโลยีล้ำๆ และดีไซน์ที่หล่อเหลาแบบนี้ใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์สายลุยคู่ใจสักคันไว้ขับออกทริปเที่ยวเหนือ เที่ยวอีสาน หรือขี่ทางฝุ่นฝุ่น adventure เข้าป่าขึ้นเขารับรองว่า BMW F900 GS Adventure 2025 จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ และถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้เราหารีวิวทดสอบขับขี่จริงๆ ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมงาน bikevibe จะจัดมาให้แบบเต็มๆเหมือนเดิมอย่าลืมกด Like กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวสายสองล้อที่น่าสนใจอีกเพียบที่ bikevibe สำหรับวันนี้สวัสดีครับ